สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กับช่องนนท์ทักไทยแลนด์นะครับผม วันนี้มาเจอวัยรุ่นแม่สอด ก็นายโต้งหกล้อซิ่งนะครับ หกล้อซิ่งนายโต้งนะครับ ก็นัดกันเจอนะครับ ผมก็กำลังจะลงเขา เขากำลังไปกลับรถอยู่นะครับ นู้นไปกลับรถตรงนู้นนะครับ ผมก็จอดกินข้าว อันนี้รถพี่ที่ตกค้างนะครับ ก็เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวผมจะเดินทางลงก็พอดีครับ ได้มีโอกาสได้เจอกับพี่โต้งสักทีครับ นานแล้วนะไม่ได้เจอ ไม่ใช่ว่านาน ไม่เคยเจอ แต่เป็นเพื่อนกันใน TikTok อะ นานแล้ว ก็ไปกลับรถมาแล้วครับผม โอเค มาแล้วครับผม ไอ้โต้งหกล้อรถตัวจริงหล่อมากครับผม เอา เอา ได้เจอกันสักทีนะเห็นแต่กันในโซเชียลนะผม อืมโคตรหล่อ <laughs> สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ <laughs> ได้เจอกันสักทีนะครับ
เอฟ ซี เรียกร้อง
เออโอเคครับผมเดี๋ยวคุยกับพี่โต้งแป๊บนึงครับเดี๋ยวพาชมครับผม
ครับ
ก็มาชมรถพี่โต้งนะครับผม ก็นี่เลย มือดำ พี่แกมามือดำเลยนะครับ ก็ ไปลุ้นนะเพราะผมได้อะไรจากรถแกไปนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูช่องแกนะครับผม ไม่รอ <laughs> โอเคโอเคครับ โอ้โห อันนี้นี่เขาเรียกยุ่นเลยใช่ไหมพี่ตัวอย่างเงี้ย
ยุ่นยุ่นยุ่นนั่นแหละมีหมวกกับขา
อืม
มัน ก็แล้วก็ไฟหน้าเป็นของตัว เอส เจ็ดร้อย เอามาแปลงใส่
โอ้สวยมากเลย
เป็น
ก็
โปรเจคเตอร์
ก็นี่นะครับชื่อช่องชื่อช่อง YouTube อันนี้เลยใช่ไหมพี่ชื่อช่อง
ใช่ครับใช่
YouTube พี่เขานะครับผม
รุ่นบุกเบิก
รุ่นบุกเบิกก็เมื่อกี้มือดำแล้วแหละก็ผมได้อะไรก็ไปดูในช่องพี่เขานะครับผม
ถ้าสนใจพนักงานแบกของขึ้นรถครับคอนวอยแล้วก็มีครับคอนวอยสั่งจากชัยภูมิ
อืม <laughs> รถพี่เขาเป็นหกล้อ ก็ทุกคนก็น่าจะเคยเห็นกันเยอะแล้วนะครับผม อืม สวยมากเลย ก็เดี๋ยวถ่ายคร่าวๆนะครับ โอ้แกเก็บรายละเอียดดีมากนะโอ้รถมารถมา แกเก็บรายละเอียดดีมากครับผม ท้ายสวยเลย อืม สวยสวย ก็ TikTok เขาก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเอ่อ หน้า YouTube พี่เขาให้นะครับผม หน้า YouTube พี่เขาให้ ฝากติดตามพี่เขาด้วยนะครับก็พี่เขาก็สาย YouTube อยู่สายเขาเลยนะครับรถขึ้นเขา รถแบบขึ้นเขารถหนักขึ้นเขาอย่างเงี้ยที่ใครชอบแบบรถหนักขึ้นเขาอย่างเงี้ยครับพี่เขาจะเป็นคนเก็บภาพแบบมุมมุมกว้างเลยแหละ พี่เขาเป็นคนเก็บภาพมุมกว้างเลยนะครับตอนรถขึ้นเขา สวยมากเลยผม เก็บรายละเอียดแกเก็บรายละเอียดนี้มากนะ อืม โอ้โหถัง ถังกี่ร้อยลิตรเนี่ยพี่ เอาไม่อยู่แล้วไปนั่งกินข้าวครับเดี๋ยวกินข้าวกันด้วย ก็เพิ่งเจอครั้งแรกนะ สวยมากเลยเดี๋ยวต้องจัดครับผม จัดแน่นอนครับปิดน่องอยากได้ผมอยากได้ ผมอาจจะแบบ สกรีนอะแบบว่าเป็นเอ่อรูปนนนทักไทยแลนด์นะข้างในแต่ว่าปิดขอบอย่างนี้ บอกแผนๆไว้ก่อนบอกแผนๆไว้ก่อนแต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะ <laughs> ขอเก็บตังค์ก่อนนะ อ๋อกระทะครับตัวนี้ก็เป็นเอ่อ ถ้าหล่อ ที่ผมเคยถ่ายวันโวสี่ร้อยสี่หัวสีน้ำตาลนะครับถ้าใครเคยดูนะกระทะตัวเดียวกันเลย แต่นี้หกรูนะครับอันนั้นสิบรู ผมชอบข้างหน้าพี่เขามากข้างหน้าพี่เขาสวยมาก ดูดิ แล้วแสงข้างหลังรับด้วยครับแม่สอดตรงนี้ก็ลานปูนนะครับลานปูนเอ่อที่ทำบริพาร์ทนะครับผม เดี๋ยวไปกินข้าวกันโอเคครับผมแต่ผมมือดำแล้ว <laughs> ผมได้ของเล่นใหม่ครับผมมือดำ <laughs> ก็โอเคครับผมเดี๋ยว ให้พี่เขาฝากช่อง แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นช่อง พี่เขาไว้นะครับผม อืม นี่ เรามากินข้าวกัน
ครับ
<laughs> อันนี้หกล้อ อันนี้
อายอายกล้อง
ไอกล้อง ทำ YouTube นะแต่อายกล้อง
ครับ ไม่ค่อยถ่ายตัวเอง
เออไม่ค่อยถ่ายตัวเองนะผมโอ้เจอตัวจริงหล่อมาก
ครับ ถ่ายแต่รถตัวเองคนอื่นเนี่ย
เออ ก็โอเคครับผมมากินข้าวกันผมกินข้าวเสร็จก็จะเดินทางต่อนะผมเดี๋ยวขึ้นช่องพี่เขาให้นะผม
ครับขอบคุณครับ
ครับก็ใครมารับชมคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะผม
เป็นเพื่อนกันแล้วอายุเท่ากันเนี่ย
ใช่ พี่เขาก็อายุยี่สิบหก